ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone โฟร์ Extreme ทุกท่านนะครับผมนี่ก็มาอยู่กับผมตัวละคร มิสเตอร์ดุกอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะผมเซต Saw Blade นั่นเอง ไปดู status Saw Blade rare กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านผมกันก่อนเลยนะครับผม ผมก็จะเป็นบวกเก้าอหกสิบสามลบสี่นั่นเองนะครับผม ไปดูส่วนหน้ากันนะครับผม หน้าบวกเก้าอสี่สิบเก้าลบห้านะครับผม ต่อไปจะเป็นเสื้อนะครับผมบวกเก้าอห้าสิบเอ็ดลบห้านะครับผม ต่อไปก็จะเป็นมือนะผมบวกเก้าอห้าสิบสี่ไม่ไม่ลบนะครับผม แล้วก็กางเกงนะครับผมบวกเก้าอสี่สิบเก้าลบห้านะครับผม รองเท้านะครับผมบวกเก้าอห้าสิบลบห้านะครับผม แล้วก็ประดับนะครับผมบวกเก้าอห้าสิบลบห้านะครับผมหลังบวกเก้าอห้าสิบเอ็ดลบห้านะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับผมจะเป็นแหวนบวกเก้าอสี่สิบเก้าลบห้านะครับผมจะเป็นยัดลูกแก้วเหลืองทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นเดี๋ยวผมถอดฝั่งแคทออกให้ดูนะครับผมว่า status ที่ใส่บวกเก้าจะเป็นยังไงนะครับผมของ Saw Blade เนาะก็ status ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมใส่ของแคทคืนแล้วกันนะครับผม อ่าโอเค ใส่ไปเลยครับผม ตึ๊บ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 หูกระต่าย โอเค เรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้นะครับผม status ที่ได้นะครับผม อ่าฮิตนะผม สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับผม แล้วก็อ่า special นะครับผม สามพันสองร้อยสามสิบสาม นะครับผม อ่าเลือดนะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผม แล้วก็อ่า mana หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม แล้วก็ crit rate นะครับผม เก้าสิบเอ็ดจุดสอง นะครับผม crit damage หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ นี่ผมก็จะมีของสับเปลี่ยนนะครับผม จะเป็นมือนะครับผม นี่เป็นมือ crit rate นะครับผม อืม ได้ crit หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม แต่ผมไม่เอานะ ผมจะใช้เป็น crit damage นะครับผม มือ crit damage นะ โอเค ใส่ไปเลยครับผม ก็จะได้ crit damage หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับผม ก็ประมาณนี้ผม ใส่ฉายานะครับผม ฉายาแฟนตาติกนั่นเองนะครับผม E สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ครับผม สัตว์เลี้ยงของผมนะครับผม นี่ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมไปลงดันให้ดูนะครับผม ผมก็จะลงดันธรรมดานะครับผม จะเป็นดัน Hotel ดันฮาเลมนะครับผม แล้วก็ดันเฮสโรดนะครับผม แล้วก็ดันซับ แล้วก็ดันจีนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงให้ดูก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคผม เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ผมลงดันกันเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าดัน Hotel นะผมเดี๋ยวเราเข้าดันกันไปเลยครับผมนี่กดสตาร์ทไปเลยครับผมคุณดู มาเดี๋ยวเราเอามาดูนะผมว่า Saw Blade ลงดันจะเป็นยังไงบ้างครับผมตรงนี้ครับผม E ปุ๊บ ปุ่ม มันจะเป็นการเอามาอารมณ์ประมาณว่าแบบ E ดึงแล้วดึงแล้วก็ก็มาทุบนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยครับผม เป็นเซตที่น่าจะแรงต้นๆของเซิร์ฟเลยได้มั้งน่าจะเป็นแบบ น่าจะแรงที่สุดอ่ะเออผมว่าน่าจะแรงที่สุดแล้วของ เซตไข่นะเซตไข่ไม่ใช่ไม่ใช่เซตที่ผสมผสมนะแล้วก็เซตที่ ดับไม่ใช่เซตอะไรนะเซตวอลป่ะเออไม่ใช่เซตวอลนะผมก็ เป็นเซตที่ผมผมว่าแรงที่สุดนะเอออันนี้ปุ๊บแล้วก็ E ตุ่มเห็นปะมัน E โคตรง่ายเลยนะเซตนะเซต Saw Blade อะ แล้วแล้วมันแบบแรงอะเสียดายผมไม่มีแบบเดิมๆให้ให้มาให้ให้มารีวิวให้ดูนะครับผมก็ ใช้เป็นบวกเก้าแล้วกันอันนี้ผมก็เป็นเซตที่ผมยืมจากพี่ในกิลมานะผมพี่ต้นนะครับผม สุลต่านของกิล โอเฮียนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคมาดูด่านต่อไปครับผม stage ที่ห้านะครับผม ปึ๊บ ชุบอีสุบ ต่ำดึงแล้วก็กระชากนะครับผมอันนี้ตัวผมมันก็ค่อนข้างที่จะแรงเนาะก็สเปรย์ สามพัน นิดๆเลยนะผมว่าค่อนข้างจะแรงแบบอาจจะแบบ E E ครั้งเดียวตายนะไม่ได้เข้าเอาเข้ามาทุบนะ <laughs> เออปุ๊บ E ปุ่มปุ๊บเห็นปะเวลา E มันมัน E ง่ายนะครับผม มัน E แล้วแบบปุ๊บมันรวบมอนเข้ามาแล้วแบบมันเก็บของง่ายดูปะเห็นปะมันเก็บของง่ายด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็น stage ที่เจ็ดนะครับผม ปุ๊บ ยืนเฉยๆแล้วก็ E ตุ่มเห็นปะ เห็นปะโคตรชิล เอาผมว่าเอา status แบบเดิมๆมาลงก็ยังลงไหวนะผมอ่าสำหรับ อ่า Hotel นะครับผมนี่ก็เป็นด่านที่แปดนะครับผมมา ยืนเฉยๆแล้วก็ E ตุ่มเห็นปะเห็นปะเออ ใครอยากได้มาเล่นนะผมก็สามารถไปหาซื้อมาเล่นได้นะผมตอนนี้ราคาเดิมๆน่าจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพัน บาทประมาณนี้แล้วกันนะผมน่า น่าจะเป็นเซตที่แพงที่สุดณตอนนี้แล้วแหละเป็นเซตไข่นะ อืม โอเคมาดูด่านบอสกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนี่ยืนเลย E ตึมเห็นปะ E ตึมเห็นปะโอ้โห Saw Blade เล่นง่ายว่ะ บอกเลยว่า ใครที่เล่น Saw Blade นะแบบทำ status แบบบ้าๆอย่างเงี้ยเออสบายเลยอันนี้ก็เป็นออแต่งนะออแต่งนิดนึงนะผมก้าวอแต่งนิดนึง ลบแบบลบห้าอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็จบกันที่อ่าห้าสิบสี่วินะครับผมอุ้ยเร็วนะห้าสิบสี่วิ ไม่ใช่ว่าไม่เร็วนะเร็วนะสำหรับ Saw Blade ช่วงนี้ก็ยามานาก็ราคาถูกเนาะก็ประมาณหกสิบเซนเองเออขวดหนึ่ง มันมีกี่ด่านนะมี มีเก้าด่านสิบด่านก็กดไปแค่สิบขวดเอ้ยสบายนะมาดูด่านโจ๊กกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับด่านโจ๊กนะผม โอเคมา ด่านโจ๊กนะผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จังหวะนี้นะครับผมเดินไปอี้ชุบตุ่มเรียบร้อยครับผมรวบมอนแบบตึงๆตายหมดนะครับผมทีเดียวใช้เวลาไปเพียงแปดวินะครับผมก็ถือว่าเร็วนะผมสำหรับด่านโจ๊กนะครับผม โอเคครับคนเดี๋ยวผมจะไปรีวิวดันอ่าฮาเลมนะผมดันต่อไปนะผมผมอาจจะไม่ได้พูดนะผมเดี๋ยวให้ทุกคนดูคลิปไปแล้วกันนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าดันฮาเลมไปเลยนะครับผมนี่มาดูกันว่าเซต Saw Blade ลงดันฮาเลมจะเป็นยังไงนะครับผม
ดันต่อมานะครับผมจะเป็นดัน H Road นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าดัน H Road ลง ด้วย Saw Blade จะเป็นยังไงหรือว่าเป็นจังไดนะครับผมไปลุยกันเลยนะครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าดัน Subway นะครับผมเดี๋ยวเราไปลงดัน Subway กันนะครับผมด้วย Saw Blade นะครับผม มาทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงดันสุดท้ายนะผมดันจีนนะผมมาดูว่าดันจีนจะเป็นยังไงนะผมสำหรับเซต Saw Blade นะผมเป็นไงกันบ้างครับผมรีวิวมาทั้งหมดก็ สามสี่ ดันแล้วเนาะเออเป็นยังไงบ้างนะครับผมทุกคนก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม เออคนดูเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาบอกนะผมวิธีแก้อ่าบั๊กนะครับผมว่าดันไม่จบเนาะตรงนี้เนาะนี่เรา E ใช่ปะมันเหลือตัวหนึ่งใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรารอเงินให้มัน ให้มันเงินมันขึ้นมาหมดก่อนนะครับผมพวกของพวกเงินที่มันจากมอนนะครับให้มันขึ้นมาหมดก่อนนะแล้วเราค่อยไปเคลียร์ตัวสุดท้ายนะครับผมนี่ เตะเตะเอาเตะไม่โดนเออเตะไม่โดนเออ E แม่งเออนั่นแหละเออนั่นแหละครับผมนี่เราก็เคลียร์ตัวสุดท้ายไปนะผมให้เงินมันขึ้นมาหมดก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้นะผม โอเคครับท่านผู้ชมก็รีวิวเซต Saw Blade ก็มีเพียงเท่านี้นะผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะผมถ้าใครอยากได้ Saw Blade มาเล่นนะผมก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับผมกับพ่อค้าต่างๆในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม
私。